สวัสดีช่อง Hae Haew Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่อำเภอ จอมทองนะครับ ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนเป็น วันลอยกระทงนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเมื่อวานเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นวันลอยกระทงที่ที่กทมเนาะแต่ว่า วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ที่จอมทองเขาบอกว่าเขามีวันลอยกระทงสองวันนะครับ มีวันใหญ่กับวันน้อยนะครับ นะครับ ก็เป็นเหมือนประเพณี เอ่อเขาเรียกอะไรเทศกาลยี่เป็ง ผมไม่รู้ว่ายี่เป็ง แปลว่าอะไร แต่ว่ายี่เป็งอาจจะเป็นแบบโคมไฟเนาะทุกคนนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่เชียงใหม่นะครับ ได้มามาทำงานเลยครับ จริงๆแล้วก็ได้โอกาสมาถ่ายคลิปด้วยนะครับ ที่อำเภอจอมทองเขามีงานพอดี ผมก็จะขออนุญาตถ่ายบรรยากาศ ให้ทุกคนดูนะครับว่าที่อำเภอจอมทองเนี่ยคึกคักมากนะครับ แล้วก็อำเภอเขา ถือว่าเจริญมากนะครับ ก็มี คือน่าอยู่มากนะครับ ชุมชน ที่อำเภอชุ จอมทองนี้น่าอยู่มากนะครับทุกคน ผมมาตอนแบบกลางคืนแล้ว ก็จะมีพระธาตุนะครับเดี๋ยวอาจจะไปถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตลาดก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรกินบ้างนะครับ <laughs> เราก็ได้เช่า เช่าที่พักแล้วนะครับแล้วก็ในจะนอนที่นี่คืนหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็กลับบ้านนะครับ จะพาทุกคนไปดูว่าตอน กลางคืนแล้วก็งานที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ
วันนี้วันลอยกระทง
เป็นวันลอยกระทงเหรอครับเขาเขาลอยไปแล้วเมื่อวานไม่ใช่เหรอครับ
เจ้า วันเมื่อวานกระทงเล็กวันนี้กระทงใหญ่
อ๋อที่นี่มีสองวันเหรอครับ
เจ้าสองวันเจ้า
โอ้
ปีเลย
มีกระทงน้อยกับกระทงใหญ่
ฮะ เอาข้าวเหนียว
โอ้ นี่ก็เป็นที่เอ่ออำเภอ
อำเภอจอมทอง
จอมทอง นะครับ นี่ดูไส้อั่วคุณป้านะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ
อันนี้แปดสิบบาท ทอนยี่สิบ
นี่ ใครมาที่นี่ก็ต้องมากินไส้อั่วเนาะของคุณป้า
เจ้า ส่งลังให้ไปเลยแหละอ่อนไอ้ปิ๊ก
คุณป้าบอกว่า
ดอย
คืองานเอ่อ
ปลาลูกตัวสี่สิบ
ประเพณียี่เป็งนะครับ ทุกคนเพราะว่าเป็นวันลอยกระทง ใหญ่วันนี้เมื่อวานเป็นวันลอยกระทงเล็ก
เจ้า
อ่านะครับที่เขา
เจ้า
จะไปลอยกระทงใหญ่กันที่แม่น้ำแม่กลาง
น้ำไม่กลาง
นี่เดี๋ยวผมผมอาจจะพาทุกคนไปเดินดูนะครับว่า เขาบอกว่ามีมวยมีมหรสพมีดนตรีเนาะเออเขามีแบบรถแห่อะไรอย่างงี้เดี๋ยวพาทุกคนไปชมนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปชิมไส้อั่วของคุณป้าก่อนแล้วกันนะคร
ขอบคุณเจั้าขอบคุณเจ้า
บขอบคุณครับนี่ นี่ก็เป็นเอ่อ ร้านลูกชิ้นโอ้อันนี้คือแหนมครับ อันนี้คือแหนม อันนี้ไม้เท่าไหร่
สิบบาท
เอาอันนี้อันหนึ่ง อันนี้ คืออะไรครับ
สิบบาทไส้กรอก
ไส้กรอก อ่า โอเคมีน้ำพริกอันนี้ด้วยครับ
น้ำพริกหนุ่ม
เท่าไหร่ครับ
สิบบาท
อุ้ย สิบบาทอ่าเอานี้เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ ลุงเปิดถึงกี่โมงครับ เปิดถึงกี่โมงครับที่นี่
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเหรอครับโอ้ นี้ผมก็มาอยู่ที่ตลาดสดจอมทองนะครับซึ่งมันเป็นตลาดกลางคืนนะครับก็แบบว่า มีอะไรให้เรานั่งกินนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างที่ผมซื้อมาไม่รู้มันจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยว จะลองชิมดูนะครับ ก็แบบซื้อมาจากร้านลุงคนนู้นซื้อมาจากร้านป้าคนนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ข้าวเหนียวนี่ที่สำคัญเลยมาที่เชียงใหม่เนาะ ก็เป็นน้ำพริกอ่องครับทุกคน <laughs> ลุงบอกว่า อ่าสิบบาทลองกินไม่หมดก็เก็บไว้ได้ไม่เสียลุงบอกงี้ <laughs> นี่นะครับขอบคุณครับแล้วก็นี่เลยนะครับ เป็น เกี๊ยวนะครับนี่ร้านเกี๊ยวหมูกรอบของร้านพี่เขามานั่งร้านพี่เขานะครับก็พี่ สั่ง ลองชิมดูไม่รู้กินหมดเปล่า ไป ชิมก็ นี่เลยเขาเรียกเขาเรียกอะไรทุกคน ใช่ ไข่นก <laughs> ไข่นกอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะลองชิมดู มีหลายอย่างมาก ขออนุญาตชิมอาหารเหนือก่อนนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวชิมดู ผมว่าผมก็เป็นคนเหนือนะจริงๆแล้ว แต่ว่า เหนือแท้ๆของเขาก็คือเชียงใหม่ เราเหนือแบบแค่แบบเหนือตอนล่างไง <laughs> เหนือตอนล่าง <laughs> เหนือไม่สุดเนี่ย นี่นี่เหนือสุดนะ <laughs> อันนี้โคตรสุดอะ อันนี้อะไรไม่รู้ แหนม เฮ้ยไม่ใช่แหนม กุนเชียง กุนเชียง อืม ส่วนมากก็จะแบบ เป็นหมูนะครับทุกคน กุนเชียง กรอบนอกนุ่มในก็ก็โอเค ก็นี่ เป็น เป็นไส้กรอกแบบ ไส้กรอกข้าวหรือเปล่าไม่รู้เออ จะลองชิมดู อืม อืม เป็นเหมือนแบบ คนละเรื่องกับ ไม่ใช่คนละเรื่อง คนละแบบกับทางภาคอีสานนะครับ จริงๆแล้วมันเหมือนแบบไส้กรอกข้าวเหมือน ทางอีสาน แต่ว่า รสชาติของข้าวแล้วก็ รสชาติของเครื่องปรุงมันน่ะจะไม่จะไม่เหมือนอีสาน มันจะแบบมาทางเหนือ <laughs> รู้เลยว่ามันมันมันมาทางเหนือ มันส่วนผสมแตกต่างกันนะ ผมเคยกินนะ แบบว่าของอีสาน อืม เอาง่าย
อีสานมันจะออกเปรี้ยวไหม
อืม กินไปกินมาเหมือนข้าวหลามอ่ะพี่ เหมือนข้าวหลาม มันเหมือนข้าวหลามเลย ข้าวของเขาอ่ะ เหมือนข้าวหลามอ่ะ <laughs> มันคนละอย่างกับอีสานนะ
มันหวานไหม มันมีความหวาน
เออมันแบบเหมือนมันหวานแบบ ข้าวมันแบบ รสชาติมันเหมือนข้าวหลามพี่ ข้าวหลามเราเอามาแบบว่า นี่เลย นี่เลย ตรงนี้เลย มา ทางเหนือต้องอะไร พริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มกับน้ำพริกอ่องนี่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนอะน้ำพริกอ่องน้ำอ่องนี่คือเป็น
อ่องจะทำมาจาก พวกมะเขือเทศ
อ๋อ
จะสีแดงๆใช่
เป็นของเหนือเหมือนกันไหม
จะใช้ มะเขือเทศเป็นหลัก
อืม คือถ้าจิ้มอย่างนี้คือต้องนึกถึงข้าวเหนียวอ่ะพี่ นี่ครับทุกคนจะบอกให้ข้าวเหนียวเขาอ่ะ โคตรขาว ขาวมากๆ ทางเหนือนี่ขาวมากทุกคน <laughs>
ข้าวเหนียวอีสานเป็นไง
ข้าวเหนียวอีสานก็ขาวขาวมนๆหน่อย
จะ จะดำหน่อย เอาละ
แต่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทางเหนือนี่โคตรขาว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 อ่ะ
ขาวขาว
จะลองชิมกับน้ำพริกหนุ่มดูนะครับว่า มันจะขาวแค่ไหน <laughs> มันจะอร่อยแค่ไหน <laughs> นี่นะครับ อ่าลองชิมดู
มันนุ่มไหม
อืม
มันมันมีความร่วนไหม ร่วนกว่าไหมหรือว่า
มันนุ่มมากพี่
เหรอ
ข้าวเหนียวเขาดีมากผมว่าด้วยด้วยสภาพอากาศครับนี่
อาจจะเป็นเพราะว่า
สภาพอากาศ
นึ่ง ใหม่ๆเออนะ
ใช่ นี่เลย
กินกินไปไงกิน
ได้ <laughs> กิน
ใช้ได้ใช้ได้
กินก็หอมอ่ะ <laughs> นี่มันต้องกินกับอันนี้ทุกคนผมก็ซื้อร้านป้ามา
ใช้ได้
สามสิบบาทนี่สามสิบบาท ตลาดจอมทองครับใครใครมาพักที่นี่ก็ ลองมาที่ตลาดนี้คงมีตลาดนี้ตลาดเดียวแหละผมว่าที่แบบว่ากลางคืนเนาะพี่แบบมานั่งกินได้ มีบะหมี่มีอะไรแบบของกินเยอะ
แต่นุ่มจริงนุ่มนุ่มมาก ข้าวเหนียว
อือไม่ให้กินหรอก นี่ไม่ให้กินหรอกไม่ได้กินหรอก อืม อืม อือหือพี่ เท่าที่ผมเคยกินเอาเยอะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย คือ กินปุ๊บคืออยู่บนดอยเลย
อืม
พี่เข้าใจไหม
อืม
คือผมเคยกิน มันไม่อยู่บนดอยอ่ะ แต่พอกิน ไอ้ไส้อั่วเนี่ย คือเหมือนเราไปอยู่บนบนภูเขาอ่ะ
อืม
บนดอยอ่ะกลิ่นของมันอ่ะนะ
อืม
ถ้าแบบเรากินแบบ ไส้อั่ว ทางอีสานอะไรเงี้ยมันก็จะแบบก็คนละคนละเรื่องนะเอาจริงแล้วคนละเรื่อง นี่ มันหอมไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างเราไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นแบบเครื่องเทศของเขาอ่ะพี่ออกจีนๆหน่อยนะเนี่ย
หอมไหมหอมเนี่ย
อืมไอตูบ
มาตามกลิ่น <laughs> พิสูจน์เออ
หมู กินข้าวเหนียวนะไม่ให้กินหรอก เนี่ยทุกคน มีเพื่อน มีเพื่อนมาหา เพื่อนที่นี่ด้วย
เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เพิ่งเจอกัน
น้ำพริกหนุ่ม
หมดแล้ว
ใครไม่มาไม่ได้กินครับนี่ทุกคนดู อืม อืม อร่อยเฉย ก็ อีก <coughs> อย่างหนึ่ง นี่เลย นี่เลย ก๋วยเตี๋ยว ข้าวข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ เข้ามาตรงนี้ก็ต้องไม่รู้นะแต่ว่าผมเห็นแบบของพี่เขาน่ากินมาก
อืม
เป็นเกี๊ยวอย่างเงี้ย
เหมาะกับอากาศช่วงนี้ด้วยหนาวหนาว
ใช่แบบหนาวๆก็ลองสดลองดูนะครับทุกคน
อืม
อืม <laughs> เดี๋ยวจุดดังมากดิอ้วกพุ่ง ลองชิมดูแล้วก็เดี๋ยวลองรีวิวตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศ งาน นะครับ ของอำเภอจอมทองแล้วกัน ลอยกระทงใหญ่เนาะนะครับ อืม
ร้อง
ร้อน อืม อร่อยอร่อยลองดู ใครมาที่จอมทองก็ มานั่งกินได้ที่นี่นะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็มาได้นะ ใกล้กับวัดพระธาตุ
กินมามีอะไรไม่อร่อยเนาะ อร่อยทุกอย่าง
มีไม่อร่อยไหม ก็ไม่มีครับไม่มีอร่อย หรือว่ากินได้หมด
คิดตาม
หรือว่าหิว ไปชมครับ ไปชม เวทีมวย ไปชม ประเพณีลอยกระทงเขาเจอกัน นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ทางเข้าของงานนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างที่แน่ๆหรือเห็นคือ รถ <laughs> รถพยาบาล <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือจะล่วงนะครับทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ อุ้ย <laughs> กลับก่อน <laughs> เสียงเสียงคำรามแล้วอะ เดี๋ยวครับไปชมครับผม โอ้ย โอ้ยโดนลอยแล้ว เดี๋ยวเขาเก็บบรรยากาศแป๊บนึง
ขบวนต่อมาเป็นขบวนโคมยี่เป็งและขบวนในภาคเหนือจาวล้านนาเฮาได้ใช้ในงานประเพณียี่เป็งเพื่อสักการะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองบ้านในชุมชนจะมารวมกลุ่มกันทำโคมผูกกระต่ายซึ่งถือเป็นประเพณีที่สืบสานกันต่อมา ซึ่งผลิตจากวัสดุธรรมชาติ การประดับตกแต่งบนกระทงจะมีพญานาคราชและช้างคชสารทำหน้าที่อารักษ์ ธาตุเจ้าจอมทองประดับประดาด้วยดอกไม้ใบตองวัสดุจากธรรมชาติและบนยอดกระทงมีโกศพระธาตุเจ้าสีจอมทองจำลองอยู่
นี่นะครับทุกคนคือ
วัฒนธรรมอัตลักษณ์ของชุมชนของตัวเก่าเดี๋ยวอดใจรอสักกำหนึ่งนะเจ้า
งานที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เป็นงานยักษ์มากๆแล้วครับ แล้วก็
น้องๆหลังจากที่นั่งขบวนกระทงมาแล้วมาถึงตรงนี้ก็จะแยกตัวออกมาเพื่อที่จะเข้าร่วมการประกวดในค่ำคืนนี้นะเจ้า
งานงานเนี้ย คือแบบงานแบบ ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยตั้งแต่มีชีวิตมาเนี่ยคืองานแบบยักษ์ใหญ่มากๆนะครับก็คือแบบไม่เคยเห็นเลยนะครับ
ทั้งสิบเอ็ดหนูน้อยสิบเอ็ดคนจาก สิบเอ็ดชุมชนของเทศบาลตำบลจอมทอง
งานแบบนี้ก็คือแบบว่า
และหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมีการประกาศ
สุดๆครับทุกคนแบบ อลังการมากๆเลยครับแล้วคนเยอะมากๆด้วยนะครับ
ผล การแข่งขันกระทงหลวงหรือกระทงใหญ่ของเราในวันนี้ตัวนะเจ้า
เป็น เทศกาลยี่เป็งนะครับ ถ้า
และก็ประกาศผลหนูน้อยทูตวัฒนธรรมของเราในวันนี้ตัวเจ้า
ถ้าใครที่มีโอกาสได้มานะครับ อยากให้มา มาเที่ยวดูนะครับ คนในพื้นที่คึกคักคึกคักมากๆเลย แล้วก็
และหลังจากมี
รถเครื่องเสียงแต่ละคันนี้เป็นสิบยี่สิบคันยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับทุกคนนะครับ
ขบวน เสร็จเรียบร้อยประกวดหนูน้อยทูตวัฒนธรรม และไฮไลท์ของวันนี้ก็คือประกวดนางนพมาศของเราในค่ำคืนนี้
อยากให้ทุกคน มาเที่ยวกันที่นี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าประเพณีเป็นยังไงเดี๋ยว
แน่นครับซึ่งวันนี้นี่นางนพมาศแต่ละชุมชนที่ส่งมาเนี่ยนะครับก็
เดี๋ยวพอมีข้อมูลก็จะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็ คนมันเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ
ได้เตรียมตัวอยู่ข้างเวทีแล้ว
เขาก็ประกวดกระทงกันประกวดนางนพมาศนะครับแล้วก็มีเวทีต่างๆเลยนะครับ
แม่นแล้วนะเจ้าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะได้เข้าสู่การประกวดในแต่ละประเภทของเราแล้วและณตอนนี้นะเจ้าในระหว่างที่เรารอขบวนนั้น
สุดยอดจริงๆนะครับยี่เป็งลำลึกนะครับผมนี่นะครับทุกคน
เราก็มีการแสดงเพื่อที่จะให้เวทีของเขานั้นบ่ว่างเปล่าเพื่อให้มีความนะเจ้าแม่ขึ้นสองด้านอ่ะเดี๋ยวเรารอเรารอนักแสดงของเราซึ่งนักแสดงของเราเนี่ยเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ตอนหัวค่ำเพื่อที่จะมาร่วมแสดงถึงความสวยงาม
คนเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเลยกันครับ
และก็วัฒนธรรมประเพณีเพื่อท่านได้รับชมบนเวทีแห่งหนึ่ง
นี่ก็เป็น ท่าน้ำที่เขาลอยกระทงกันนะครับ เป็นท่าน้ำกลางนะครับ ที่แบบ น่าจะเป็น ประเพณีดั้งเดิมของเขา นะครับ แม่น้ำนี่คือไหลเชี่ยวมากนะครับ ทุกคนดู เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่กำลังแบบลอยกระทงกันเลย นี่นะครับ อ่านี่แบบไหลไปแบบอย่างนี้เลยนะครับ นี่กระทงไหลไปแบบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็แม่แม่น้ำมันเชี่ยวมากนะครับ นี่ ท่าน้ำโอ้โหคึกคักมากๆเลยครับ ทุกคนตอนนี้ สุดยอดเลยนะครับ คึกคักมากๆนะครับ คือ เป็นแม่น้ำที่สวยแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะครับ ก็จะมีทางด้านกอไผ่แล้วก็แม่น้ำนี่คือไหล ไปตามทางเลยนะครับ นี่ บรรยากาศดีมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆ นมทั้งสี่
และนี่ก็เป็นเทศกาลยี่เป็งของอำเภอ จอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคน
ในลำดับต่อไปนะเจ้าผู้เข้าประกวดหมายเลขหกเจ้า
ตอนนี้เขาก็กำลังประกวดนางนพมาศกันนะครับ
จากหมู่ที่สี่บ้านหลวงครับ
แต่ผมขออนุญาตปิดคลิปแล้วก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ
เด็กหญิงนวรัตน์ตาณเป็งครั่บ
อา
อายุ สิบสอง ปีครับ
ก็วัฒนธรรมดีๆอย่างนี้นะครับก็มีให้เห็น
รูปแบบหนึ่งนะเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะบอกท่านว่าเยาวชนของเราเนี่ย
ในประเทศไทยแล้วก็ผมชื่น ชอบมากๆนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้มาหัน
ก็คือดีมากๆเลยนะครับ
ความสามารถอันหลากหลายของลูกหลานเราว่ามีความสามารถอย่างใดพ้องนะเจ้า
บรรยากาศแบบครึกครื้นมากๆใน วัฒนธรรมของชนภาคเหนือนะครับ
แล้วก็กำลังใจกับน้องๆผู้วัฒนธรรมนะครับเนาะพวงมาลัยกับลูกโป่งนะครับสามารถช่วยกันสนับสนุนเพื่อกำลังใจน้องๆได้ครับ
ก็คือ ชอบมากๆเลยนะครับขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนในคลิปนี้แล้วครับ ถ้ามีเทศกาลหรืองานอะไรที่ผมพอจะ
เตรียมได้เลยนะเจ้าเตรียมได้เลย
ถ่ายหรือว่า
ครับหลังจากเดินโชว์รอบแรกนี้นะครับ
ให้ทุกคนดูได้ก็ จะถ่ายทุกคนดูนะครับ
เจ้า ซึ่งน้องๆจะโชว์ตัวทั้งหมดครบทั้ง
ลากันไปก่อนในบรรยากาศเวทีใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
สิบเอ็ดคนในรอบนี้เจ้า
ลากันไปก่อนครับ ทุกคนครับสวัสดีครับ
ยี่เป็งยี่เป็งยี่เป็ง ยี่เป็งเฮามาลอยกระทงสิบห้าค่ำเดือนใสยงยงสิบห้าค่ำเฮามาลอยกระทงผลบุญจะส่งให้เราสุขใจผลบุญจะส่งให้เราสุขใจ